ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านที่ เข้ามาชมกันในการไลฟ์สดวันนี้ด้วยครับนะครับต่อเนื่องกันช่วงค่ำครับช่วงหัวค่ำ นะครับเป็นการไลฟ์สดอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นเหลี่ยม เสิร์ฟแปรแลกข้ามแล้วครับระหว่างเตี้ยบางมด เจอเจอกับป๊อกภูกระดึงครับ นะครับ ชิงกันในราคา สองพัน บาทครับเหลี่ยมซ้อมนอกรอบครับ ป๊อกภูกระดึงเป็นเจ้าบ้านครับเจ้าของพื้นที่ครับ สนามครับแล้วก็เจจิวเวลรี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หนึ่งเท่ากันครับ ยื้อกันที่สิบสองแต้มครับ เสียเตี้ย โอ้โหเตะจังหวะนี้ครับ อือหือ จังหวะของเจ้าเตี้ยบางมดครับ โอ้โหลูกนี้ นะครับ ฝั่งตรงข้ามครับคือเตี้ยบางมดแล้วก็เตี้ยพระรามสามครับ เดินสายทางฟากฝั่งของสนามพุทธบูชาเดินสาย ส่วนฝั่งผู้บรรยายก็เจจิวเวลรี่อยู่ฝั่งขวามือแล้วก็ ป๊อกภูกระดึงครับเหลี่ยมเสิร์ฟแปรแลกข้ามครับ
ข้ามฟรีข้ามฟรี
ข้ามฟรีเลยเหรอข้ามหมดครับเสิร์ฟแปรข้ามหมดครับ นะครับ ไม่สน ไม่มีบล็อกครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับ อือหือลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้โห ดีแล้วครับจังหวะของ ป๊อกภูกระดึงครับ
เนี่ยหัวแรกเตะ
ฮะ
หัวแรกเตะ
ข้ามหัว
เตะตรงนี้หัวก็ฝั่งนี้มีแต่หัวเตะไม่ได้
หนึ่งต่อหนึ่งครับ ยื้อกันที่สิบสองแต้มครับ จังหวะนี้หลบแทบไม่ทันครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ โอ้โหลูกนี้ ไปไหนล่ะครับ โอ้โหโมงดีครับ
ยังล่ะพี่เจไม่ได้หัวไอ้นี่นะ อะไรวะเนี่ย ลูกแรกพูดเลยจะไปสนามสองอย่างเดียวเลย
หนึ่งต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟดีครับจังหวะนี้ เรียบร้อยไหมครับ โอ้โหตีหัวครับ ป๊อกภูกระดึงครับฝั่งซ้ายสุดครับ ชิงกันในราคา สองพัน บาทครับฝั่งละ หนึ่งพัน สองต่อหนึ่งครับ โอ้โหมาแล้วครับ หนึ่งต่อสองครับ โอ้เสิร์ฟเช็คหน้าซ้ายของเจ้าป๊อกครับ เกี่ยวขึ้นมาได้มีลูกเท้าด้วยฮะ โอ้โหสุดยอดครับ
ในตัวในตัวดิ
อย่าลืมนะครับสภาพร่างกายไม่ดีนะครับเจ้าป๊อกครับ ยื้อไปนานๆน่าจะเสร็จนะครับ สกอร์อยู่ที่สองต่อหนึ่งครับ เอาแล้วครับเปิดหนึ่งจังหวะครับเตี้ย
ธรรมชาติ
หนึ่งต่อสองครับ โอ้โหเปิดสายหนึ่งจังหวะครับ ลูกนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ๆครับ นะฮะ สองต่อหนึ่งครับ ระหว่าง เสียเตี้ยพระรามสามคูคู่กับเตี้ยบางมดครับ นะครับ เสิร์ฟแปรได้หมดครับ ไม่มีบล็อกอย่างเดียวครับ เตี้ยพระรามสามควงคู่กับเตี้ยบางมดฝั่งผู้บรรยายก็ ทางเจ้าสนามสาทรครับเจจิวลีแล้วก็ป๊อกภูกระดึงครับ นี่ครับป๊อกภูกระดึงครับกับเจจิวลีครับ สภาพร่างกายเจ้าตัวก็ถือว่าดีแล้วครับ นะฮะ อือหือ
เป็นรองเนี่ยหัวแรกเตะไปแค่มือ
<laughs> สู้ไปพี่สู้ไป นะครับ
นะ
สวัสดีประภัสพิมพ์ตการด้วยนะครับ
รับแขกให้เขาอย่างนี้แหละรับแขกให้เขา
วันนี้ที่สนามสาทรก็ถือว่าคนเยอะครับ ตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วครับ หนึ่งต่อสองครับห่างเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ หนึ่งต่อสองครับ เข้าสายสุดเอาแล้วครับจังหวะนี้ป๊อกภูกระดึงเอาโอ้โหจังหวะนี้ครับเสียเทียบพระรามสามไม่มีเกมเกี่ยวเลยฮะ โอ้โหเจ้าตัวก็ถือว่ากับเสียดายแล้วครับ ไม่มีเกมเกี่ยวครับจังหวะเมื่อกี้ครับ สองต่อหนึ่งครับห่างกันที่แต้มเดียวครับ โอ้โห ไม่ชินกับสนามหรือเปล่าครับเจ้าเตี้ยบางมดครับเสื้อสีฟ้าครับสามต่อหนึ่งครับ ยื้อกันที่สิบสองแต้มพอครับ สวัสดีสนั่นพันนาด้วยครับสุรเสครับสวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับ สาทรเจ้าบ้านครับป๊อกภูกระดึงแล้วก็เจจิวลี่ครับ ถอดเสื้อฝั่งผู้บรรยายครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยาย เตี้ยเตี้ยบางมดครับแล้วก็
เราต้องลูกนี้ลูกกิ๊กก๊อกเยอะๆนี่แหละ
เตี้ยพระรามสามครับ สวัสดี เปอุบลด้วยนะครับ สามต่อหนึ่งครับ เตะหนักแล้วครับจังหวะนี้
เสมอว่า แบ็คแบ็คแฮมปวดแขนนะ
ล็อกกันนี่ดู แช่เนี่ยโอ้ย
เออเดี๋ยวพี่แชร์ให้น้องใจเย็น
น้ำเลี้ยงน้ำเนิ่มเนิ่มสัมพ่อมันบ่ไหลสดเลยแม่ปอบทาง อือหือ พี่ลูกพี่ใกล้แก้มใส่
ไปเรือ
ไม่ถึงยังไม่ถึง
หัวคลาสสิกหัวคลาสสิกได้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 พี่เจพอพอได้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 มงพอได้มง ธรรมดาแล้วหัวเนาะหัวกับขาเนาะ
สามต่อหนึ่งครับ
นี่แหละ
เสิร์ฟดีครับจังหวะนี้โอ้โห เกมจังหวะรับของเสียเตี้ยพระรามสามครับจังหวะนี้ โดนลูกเสิร์ฟกดดันของเจ้าป๊อกภูกระดึงครับเอาละครับเข้าช่องซ้ายแล้ว สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อหนึ่งครับ เจเจบุรีแล้วก็ป๊อกภูกระดึงได้สี่แต้มครับส่วนทางฝากฝั่งของ ผู้มาเยือนครับ เตี้ยบางมดแล้วก็เตี้ยพระรามสามครับได้แค่หนึ่งแต้มครับ เข้าช่องขวาสุด มาไหมลูกนี้โอ้ยเกี่ยวขึ้นมาเอาแล้วครับ เข้าไหมฮะจังหวะนี้ โอ้โห ป๊อกภูกระดึง จอมเก่าเลยครับ นะครับ สวัสดีพิพัฒน์อินขาวด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ โอ้โห การเจอเจอกันระหว่างทั้งสองค่ายครับ พุทธบูชาเดินสายครับเตี้ยสองคนครับ เตี้ยบางมดแล้วก็เตี้ยพระรามสามครับเจอเจอกับค่ายของสาทรครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีครับ ไม่มีบล็อกอย่างเดียวครับสวนได้หมดครับ สี่ต่อหนึ่งครับ เข้าช่องกลางโอ้โหลูกนี้ โอ้โหเกมเสิร์ฟของเจ้าป๊อกครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับดูฮะเจ้าป๊อกภูกระดึงครับ ห้าต่อหนึ่งครับห่างกันที่สี่แต้มครับ เอาแล้วครับ โอ้โหรับลูกเสิร์ฟป๊อกภูกระดึงไม่ได้ครับ สกอร์อยู่ที่หกต่อหนึ่งครับ ห่างกันที่ห้าแต้มเลยเลยครับ โอ้โห สาทรไม่สู้ราคาหรือเปล่าครับน่าจะมี หนึ่งพัน ครับเหลี่ยมนี้ครับ ราคาน้อยไปสำหรับเสียเตี้ยพระรามสามแล้วก็เตี้ยบางมดหรือเปล่าครับ หนึ่งต่อหกครับ เอาละครับจังหวะนี้ โอ้โหตีหัวฉลาดมากครับ พอเจ้าตัวเหลือบมองเห็นเสียเตี้ยพระรามสาม มาบีบจังหวะหน้าเน็ตเจ้าตัวก็สวนข้างหลังเลยครับ หกต่อหนึ่งครับ เอาละครับดูฮะจังหวะนี้ โอ้โห เสียเตี้ยพระรามสามไม่ใช่นักตะกร้อเกมรับนะครับวันนี้ทำหน้าที่เกมรับให้เจ้าเตี้ยบางมดครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับ ห่างเยอะเลยครับ เกี่ยวได้ครับจังหวะนี้มาไหมครับป๊อกภูกระดึง โอ้โหเกี่ยวได้สวยครับ โอ้เตะหนักอย่างนี้แล้วยังเกี่ยวได้ครับ แปดต่อหนึ่งครับ ห่างเยอะเลยครับเจ็ดแต้มเลยครับ ยื้อกันที่สิบสองคะแนนพอครับ น่าจะชิงกันที่ สองพัน บาทครับฝั่งละ หนึ่งพัน ครับ โอ้โห นะครับ ไม่สู้ราคาครับ สาทร
กดแชร์แชร์
เออขอบคุณครับ ขอบคุณเทพโยด้วยนะครับ เก้าต่อหนึ่งครับ เกมไปไวมากครับ เกี่ยวได้เอ้าโอ้โหลูกนี้อุตส่าห์เกี่ยวได้ครับจังหวะของเจ้าป๊อกภูกระดึงครับ โอ้โห ขอบคุณเทพโยที่แชร์ให้นะครับ ลูกนี้ครับ
ถ้าปล่อยผมเตะได้อยู่เมื่อกี้
เก้าต่อหนึ่งครับ ห่างกันที่แปดแต้มเลยครับยื้อกันที่สิบสองแต้มครับ เกี่ยวได้ครับจังหวะนี้ เอาละครับหล่นมาเอา โอ้โหความนิ่ง เตี้ยบางมดเบอร์สิบเอ็ดครับ ใส่เสื้อสีฟ้านี่เจ้าตัวก็ นัดล่าสุดเจ้าตัวก็แพ้ที่สนามพุทธบูชาซอยสามสิบเก้าแล้วครับ สำหรับเจ้าเตี้ยบางมดคนนี้นะครับ เก้าต่อหนึ่งครับ อือหือเอาแล้วครับ โอ้โห ห่างเยอะเลยครับเอาไปเอามาครับ สิบต่อหนึ่งครับ สาธรไม่สู้ราคาหรือเปล่าครับ เตะไม่เยอะเสียเตี้ยพระรามสามแล้วก็เจ้าเตี้ยบางมดไม่เอาหรือเปล่าครับ โอ้โห เตะน้อยครับ เตะเท่าไหร่คุณป๊อก ฝั่งละพัน
ฝั่งละพันห้าสิบ
โอ้โห เตะในราคาน้อยหรือเปล่าครับเสียเตี้ยพระรามสามครับ ไม่เอาครับปล่อยทิ้งหรือเปล่า โอ้เรียบร้อยไปครับเสียเตี้ยพระรามสามควงคู่ กับเจ้าเตี้ยบางมดครับแพ้ให้กับป๊อกภูกระดึงแล้วก็เจจิวลี่ครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับ วันนี้ที่สนามสาทรครับ ช่วงโควิด สิบเก้า ครับ ก็มีการซ้อมครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดที่อยากจะเข้ามาก็มาได้นะครับ อือหือวันนี้ มีแม็กพระรามสามเตี้ยพระรามสาม เตี้ยบางมด เทพโย นะครับนัดไก่แจ้เพิ่งกลับไปช่วงบ่ายครับ นะครับแล้วก็ตีโรงแรม ป๊อกภูกระดึงเจจิวลี่ สารวัตรแจ็คโยงยืนเคียต้นพม่า ก็หลากหลายคนแล้วครับที่สนามสาทรครับ นะครับ ถือว่าหลากหลายคนแล้วครับเราก็หยุดกันครับแต่ มันก็เป็นชมรมเล็กๆแหละครับที่สนามสาทรครับ นะฮะก็ยังมีการแข่งขันเซลล์ก็สายเดิมพันอยู่ครับ นะครับ นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วย นะครับค่ายของสาทรครับ ยังไม่กลับบ้านนะครับ เจเจวลี่ครับ
ได้สามสี่ร้อย
อือหือ เจเจวลี่ป๊อกภูกระดึงตีโรงแรมต้นพม่าสารวัตรแจ็คตาตี นะครับ เสียชัยจิตสนบยน นะครับก็ถือว่ามาเยอะแล้วครับ แล้วเราจะเดินไปดูฝากฝั่ง กลับบ้านไปตรวจไปตรวจมายังครับไปกลับกลับบ้านไปตรวจมายัง นี่ครับไออยู่ครับเอาเลยนี่ครับใครที่จะอยู่กับแบงก์ก็ห่างๆกับแบงก์ด้วยนะครับ แบงก์อันตรายมากนะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากนครศรี นะครับ กลับจากนครศรีมานะครับเจ้าแบงก์ก็
เจ็บคอครับห่างๆกันนิดนึงครับ
ห่างๆกันนิดนึงนะครับนี่ครับเจ้าแบงค์ ฝั่งนี้ก็เสียเตี้ยพระรามสามนะครับ เราจะไลฟ์สดกันให้ดูนะครับสวัสดีน้อยปัดระเบิดด้วยนะครับน้อยสปป ใช่ไหมใช่คนเดียวกันไหมเปล่าสวัสดีสำลีลำดวนด้วยนะครับ
มันบ่เคยเห็น
แพ้ๆเขาเองในลูกพี่ นะครับอันนี้ เจ้ามือเอ้ยไม่ใช่ กรรมการไม่ใช่เจ้ามือ นะครับอันนี้กรรมการครับ ยศทรงยศครับ เก็บค่าไลฟ์สดด้วยพี่ยี่สิบบาทพี่
นี่ไงยี่สิบ
เออ
ยี่สิบ
ขอบคุณครับอันนี้ค่าไลฟ์สดยี่สิบบาทครับขอบคุณพี่เจจิวเวลรี่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากไปบรรดาแฟนคลับแล้วก็เพื่อนสมาชิกที่ยังไม่มาก็เดินทางมาได้นะแพ้มัดมือว่ามั้ยแพ้มัดมือว่าลูกพี่
แบงค์บอกว่าใส่ก็เตะตามตามแบบแบงค์
โอ้ย เรียบจะใสกับบอใสเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงบรรดาแฟนคลับที่จะเข้ามาในบริเวณสาทรนะครับก็ ตอนนี้ก็เข้ามาได้นะครับเพราะว่าข้างข้างนอกมีการตรวจวัดอุณหภูมิไข้ด้วยนะครับ นะครับส่วน เพื่อนสมาชิกท่านใดที่อุณหภูมิสามสิบเจ็ดขึ้นไปนะครับไม่ต้องมานะ สามสิบหกมาเนี่ยก็มาได้นะครับ นะครับส่วนหน้าสวนก็มีการวัดอุณหภูมิไข้นะครับสามารถนำ ยวดยานพาหนะมาได้นะครับนะครับไม่ได้
อ่าเสียนะ
ก็เป็นเปิด
แรกก็สูสีอยู่ก็เป็นตอนหลังเสียตอนหลังนี่เอง
นะครับ ก็มาเรียมซ้อมกันนะครับที่สนามสาทรครับ นะครับ
พรุ่งนี้มีเยอะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้มีเยอะเขานัดกันมาแล้ว
พรุ่งนี้มีเยอะนะครับ
ป๋าเตี้ยเขาเตะสามพันอ่ะ
เตะกับใคร
คู่
เจ๊อ้วน
แจ้อ้วนแจ้แจ้แจ้อ้วนกับ
พรุ่งนี้นะครับก็มีเยอะนะครับพรุ่งนี้ นะครับ
แจ้อ้วนแบงค์
นะครับพรุ่งนี้ก็มีเยอะนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้จิมมี่ครับเจ้าจิมมี่นะครับ นัดล่าสุดโชว์ฟอร์มได้สุดยอดครับจิมมี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ